มาต่อ อี พี ที่ยี่สิบกันค่ะ กับเรื่องราวลับๆขององค์หญิงผู้เกิดใหม่ เพจผู้แปล อลิสมังงะสบายๆนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เซียนเซียนเลิกงอนข้าเถอะนะได้ไหม ข้าเขาแสดงได้น่าคลื่นไส้มากๆ เซียนเซียนอย่าคิดจะหนีข้าไปได้ไปได้ ท่านพี่ซือหานเพคะ น้องฉูจิ้ง ไม่ต้องกลัว ซึม นางผู้หญิงคนนี้อยากจะตบมันให้หัวหลุดเสียจริง ฮะ คงต้องเจอการแสดงของข้าเข้า ท่านพี่เทียนเพคะ เซียนเซียนงอนที่ไหนกันล่ะเพคะ ข้าก็แค่ล้อท่านพี่เล่นก็เท่านั้นเอง ไม่คิดว่าจะทำให้ท่านพี่เป็นกังวลเช่นนี้ ถ้างั้นวันหน้าข้าจะเข้าครัวทำอาหารให้ท่านพี่เซียนทะเทียนทานก็แล้วกันนะเพคะ เซียนเซียนว่ายังไงพี่ก็ตามใจเจ้าอยู่แล้ว ทั้งๆที่เขามีแผลเป็นบนใบหน้า แต่เวลายิ้มออกมาช่างน่าช่างดูดียิ่งนัก หากทำไม่อร่อยท่านพี่ก็อย่าได้รังเกียจนะเพคะ ไม่คิดเลยว่านอกจากนางจะฉลาดมากแล้ว เวลาอ่อนหวานก็ช่างน่ารักมากเหลือเกิน มองตากัน หายไปแล้ว เซียนเซียนเดี๋ยวสิ ศาลาซุยเชียน เคลื่อนเคลื่อนย้ายลมปราณ แม้จะเพิ่งเคยเจอกันแค่สองครั้ง แต่เฉินจือซีก็กล้ามากถึงขนาดวางยาในน้ำชาของข้า โชคดีที่ข้าพกยาแก้พิษติดตัวไว้ตลอด เคลื่อนย้ายลมปราณอีกสักพักก็คง เฮ้ย มีคนมา เมื่อครู่เจ้ายังออดอ้อนอยู่กับองค์ชายกู้ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่หรอ เหตุใดตอนนี้เจ้าถึงมาอยู่คนเดียวเสียล่ะ หืม หอมจังเลย เจ้านี่ฉลาดจริงๆ ไม่โวยวาย ไม่ร้อง หน้าเจ้าแดง แถมใจยังเต้นเร็วเช่นนี้ คงอยากให้ข้าโอบกอดเจ้ามากเลยใช่ไหม อีบ้า เอ๊ย ใช่บ้าอะไรกันล่ะ ใช่บ้าอะไรกันล่ะ รีบไสหัวไปได้แล้ว ข้าใกล้จะควบคุมอารมณ์จริงๆของข้าไม่ไหวแล้ว ที่ลือที่เขาลือกันว่าคุณหนูรองเฉินหน้าตาอัปลักษณ์เสียจนหาที่เปรียบไม่ได้นั้นโกหกทั้งเพ วันนี้นางดูงดงามมากยิ่งนัก โดยเฉพาะรอยยิ้มนั่นที่ยิ้มให้กับมู่หลงเทียนมันช่างน่าหลงใหลจนละสายตานางละละละสายตาแทบไม่ได้ หากนางทำกับข้าบ้างล่ะ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ